ให้เสียงพากย์โดย Kineki
โอ้ นี่แก มาทำบ้าอะไรเนี่ย หืมคอยสื่อไอ้หน้าด้านเอ้ย เอ๊ะ ไม่แปลกใจเลยใช่ไหมล่ะที่จะพาแกมาในวันนี้น่ะ ยังไงซะมันมีความย้อยคอเลยนะ รอให้เจ้าเด็กไปเสียบผีมาก่อนเถอะ ไปกินข้าวซะ โอ้ รู้แล้วรู้แล้วนะ <laughs> แก แกกำลังทำอะไรฮะ วุ่นวายอะไรกันเนี่ย แย่ที่สุด เจ้าโทมิโอกะมาเห็นในสภาพแบบนี้ มันคือความฝันสินะ ไม่สามารถตื่นจากฝันได้ ไม่ใช่สวดมนต์งั้นเหรอ แต่ฉันเกลียดมันที่แกยอมยืนเงียบๆข้างหลังฉันเนี่ยนะ อะไรกันวะเนี่ย ไอ้ขี้บน ไอ้โง่เอ้ย
มันน่าทึ่งมาก ผู้ชายคนนี้รักหมามาก
ฉัน ฉันหมายถึง อะไรนะ ความรู้สึกที่ละเอียดอ่อนระยะทางที่ไม่พอดีกับช่องว่างนี้ละละระวังฉันอย่างนั้นเหรอ
เอ๊ะ
ไม่ใช่หรอกนะ แม้จะเป็นโอกาสที่จะโจมตี แต่ไอ้หมอนี่ ฉันทำไม่ได้โว้ย มีอะไรอยู่ในท้องหรือไง ไม่รู้ว่าไอ้หมอนี่มันคิดอะไรอยู่กันแน่นะ ฮะ ไอ้หมอนี่มันมีอะไรบางอย่างอยู่ในมือ อุปกรณ์มีดงั้นเหรอ นี่แก แกกำอะไรอยู่ในมือนะ เอาออกมาดูสิ
เอ๊ะ
มีอะไรซ่อนอยู่สินะ แบเอามาสิไฟ อย่ากลัวที่จะเลียนแบบแล้วเอาออกมาให้เห็นสิ
นี่คือ
นั่นมันอะไรกัน ฉันไม่สบอารมณ์หรอกนะไฟ หืม เอาไง เอาไง หืม เออ โอ้เหรียญจ้า เออโอ้โอ้โอ้หืม โอ้โอ้ เออ อืม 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 อืม
ชินาสึกาวะ
แกจะย้อนมองกลับมาหาพระแสงอะไรวะ อะไรยังไงเนี่ย ถึงกับต้องเป็นบทเลยหรือไงวะ กลับบ้านไม่มีอะไรเกิดขึ้นดีกว่า ไปแล้วนะไฟ แกคิดจะทำอะไร ฉันไม่สนใจหรอกนะไฟ สำหรับฉันแล้วมันไม่ใช่พระเจ้าสักหน่อย อย่ามาเรียกชื่อฉันสิไฟ ฉันไม่รู้หรอกนะ ว่าแกจะทำอะไร
เออ
เออ ดวงตานั่นมันอะไรวะ อะไรเนี่ย น่าสนใจดีเนี่ย แต่นี่คือในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ในบ้านนะไฟ ไม่มีอาวุธและเครื่องมือ บรามือหน่อยเซ่ แกเป็นใบหรือไงฮะ ถ้าเกิดเข้าใจแล้ว ปล่อยไอ้นั่นที่แกถือเอาไว้ในอ้อมอกแล้วลดมือลงซะ เอามันลงสิวะ เฮ้ยฉันเอามันลงดีล่ะฮะ เฮ้ย เป็นไรไปฟะ
คือ
แกจะกลับแล้วเหรอเอ้ย พูดอะไรหน่อยสิวะ ฉันไม่ชอบใจเลยนะเว้ย ดี ไม่ต้องเหลียวหลังกลับมาเลยนะเว้ย ต้องกลับบ้านไปเลยไป ไอ้หน้าตาย แล้วก็ลืมเรื่องที่เกิดขึ้นในวันนี้ด้วยนะ ดี เออ เออ โถ่โว้ยลืมความปรารถนาของแกจนได้
A few moments later.
เออ ฉันไม่สามารถให้มันได้ในวันนี้ ชินาสึกาวะเองก็โกรธตลอดด้วย ก็ฉันน่ะเป็นคนพูดไม่เก่ง
ทำไมมึงเข้าใจยากจังวะ